ค่ะพี่ๆนะคะและแล้วก็พาพี่ๆเข้ามาอยู่ในบรรยากาศเนี่ยค่ะข้างในของงานแล้วนะคะก็อยากจะบอกว่าเป็นโดมนะคะเป็นโดมที่ที่มีห้องแอร์เนาะพี่ๆเนาะอยากจะบอกว่าไม่ร้อนเลยนะคะสามารถมาได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะช่วงเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะและตอนนี้น้องเบนก็อยู่ตรงโซนนะคะนิทรรศการผ้าไหมนะคะเทิดไทยพระพันปีหลวงและเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะคะซึ่งโซนนี้จะเป็นผ้าไหมที่ ดั้งเดิมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของลวดลายพระราชทานของแต่ละปีด้วยเดี๋ยวน้องเบนพาพี่ๆมาดูโซนนี้กันก่อนเลยดีกว่าเนาะก่อนที่จะพาไปดูโซนอื่นๆนะคะที่เป็นงานเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็งานขึ้นชื่อของสุรินทร์จากเหล่าชั้นบรมครูนะคะพี่ๆค่ะมาดูกันเลยค่ะ ตามเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะเป็นโซนอัตลักษณ์นะคะอันดับแรกเลยนะคะก็จะมีตั้งแต่ผ้าสมอผ้าอันกลมนะคะมาดูใกล้ๆเลยค่ะพี่ๆนะคะนี่เลยนะคะแต่เขาจะห้ามจับอยู่เนาะ ตรงนี้อ่าผืนนี้จะเป็นระเบิดนะคะเป็นโซนระเบิด อ่านะคะนี่เลยนะคะก็คือ อันนี้จะเป็นผ้าโซนสมอนะคะเป็นผ้าสมอ นะคะก็คือจะมีตั้งแต่ในเรื่องของ รายละเอียดนะคะให้ชมต่างๆเลยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะพี่ๆนะคะตระกูลผ้าโฮลนะคะประจำจังหวัดสุรินทร์จะบอกว่าอลังการและสวยมากนะคะอยากให้พี่ๆมาชมกันเองเลยค่ะพี่ๆนะคะงดงามจริงๆค่ะ นะคะลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะนะคะแล้วก็ผ้าที่ปรากฏอยู่บนหุ่นนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะก็นะคะนะคะน้องเบนก็จะอ่านนะคะเกี่ยวกับประวัติเนาะนะคะตรงนี้จะเป็นบริเวณผ้าโฮลนะคะเป็นผ้าที่อยู่ในประเภทมัดหมี่ จัดเป็นผ้าที่นิยมนำมาใช้ในพิธีการทอผ้าโฮลนิยมใช้ไหมน้อยเนื้อผ้าจะบางเบาเนื้อแน่นเนียน อ่อนนุ่มนะคะลวดลายสีสัน แบบฉบับของชาวสุรินทร์นะคะซึ่งได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมศิลปะของเขมรนะคะผ้าโฮลจึงถือเป็นแม่ลายหลักของชาวสุรินทร์นะคะมัดหมี่เพียงหนึ่งลายแต่สามารถทอได้หลายลายสามารถแบ่งแยกตามลักษณะของการทอผ้าโฮลได้ถึงสี่แบบด้วยกันนะคะได้แก่โฮลเปราะโฮลสไลโฮลเกียรติและโฮลปะนะนั่นเองนะคะ ค่ะพี่ๆนะคะแล้วก็บูธ ข้างหลังน้องเบนนะคะก็จะเป็นบูธของท่านอาจารย์บันเทิงนะคะพี่ๆค่ะซึ่งนำผลงานนะคะที่ เป็นผลงานสุดยอดนะคะของท่านนะคะนำมาจัดโชว์ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะก็จะมีตั้งแต่กระบวนการมัดหมี่นะคะแล้วก็วัฒนธรรมเดิมของท่านเลยก็คือในเรื่องของการสีซอนะคะแล้วก็เป็นเพลงกันตรึมนะคะไพเราะไพเราะให้พี่ๆได้ฟังในงานด้วยค่ะตามมาดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเย็นโฉมนะคะ
เขาหยุดแล้ว เอาเอาเอาเบนอยู่ตรงนี้
มีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะ ขออนุญาตกับท่านอาจารย์นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ในจำบ้านในที่
จ้า ค่ะ นี่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นกี่นะคะ กี่โบราณนะคะนี่เลยพี่ๆหนูอยากจะให้พี่ๆดูในเรื่องของเส้นริ้นที่เป็นไหมบ้านสาวมือนะคะ ย้อมจากครั่งพี่ๆดูย้อมได้เข้มขนาดนี้นี่คือต้องหลายขั้นตอนมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะในเรื่องของการอนุรักษ์สืบทอดนะคะภูมิปัญญาให้กับเด็กรุ่นหลังนะคะ ก็มีให้ชมเช่นกันนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งที่แบบส่งเสริมในเรื่องของการทอผ้านะคะ ทุกแขนงเลยนะคะพี่ๆอุ้ยหนูอยากจะบอกว่าเจองานประกวดนะคะนี่เลยรายที่ได้รับรางวัลพระราชทานนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะ ลายดอกรักราชกัญญาของท่านอาจารย์บรรเทิงด้วยนะคะ เป็นงานสวยมากเลยเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆนะคะ นี่เลย ส่วนบูธนี้ก็จะเป็นบูธของบ้านไหมทองฟาเรนนะคะ เป็นอีกหนึ่ง แหล่งนะคะที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุรินทร์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ไหมทองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ๆดู สวยมากทำไมเราเป็นเห็นแล้วเราเป็นมือสั่นเลยค่ะพี่ๆนะคะ หยิบจับผ้าไหมมาแบบ ตั้งแต่อ้อนแต่ออกเนาะพี่ๆน้องแต่ว่าก็แบบพอมาเจอผลงานชั้นครูจริงๆเนี่ยก็คือ ขนลุกนั่นเองนะคะ นี่เลยพี่ๆดูอุ้ยสวยมาก ลายเถาวัลย์อันเนี้ยสวย ลายเถาปากกาอุ้ยหนูขอโทษนะหนูเรียกชื่อตามอาจารย์ไม่ถูกอะนะคะจำชื่อไม่ได้อุ้ยดูความละเอียดค่ะพี่ๆเหยียบเหาะนะคะ สวยมาก นะคะนี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งลายอันนี้จะเป็นย้อมสีธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ๆค่ะ ก็คือผืนนี้จะเป็นลายโหลปรอนะคะ แวะเวียนมาได้ค่ะพี่ๆนะคะลองเป็นแนะนำที่สุดเลยอยากให้มาเนาะเพราะว่าเอ่อถ้าเราไปถึงแหล่งของท่านเราอาจจะได้เห็นแค่ผลงานของท่านเนาะแต่ว่าถ้าเรามางานนี้พี่ๆนะคะ เราจะได้เห็นถึงงานของแต่ละ เอ่อแต่ละแขนงนะคะ ของแต่ละที่นะคะ ที่มีความโดดเด่นมากๆเลยของจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะพี่ๆค่ะ สวยมากๆเลย อืมเนี่ยค่ะนี่เลยน้องตัวเล็ก นะคะ บรรยากาศเนาะพี่ๆนะคะแวะเวียนมาได้นะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะมีถึงวันที่เก้านะคะ วันที่เก้ากันยายนนี้เท่านั้นเนาะพี่ๆเนาะนะคะ ค่ะพี่ๆขานะคะแล้วก็กว่าจะได้นะคะออกจากบูธนะคะก็ใช้เวลาไปไม่น้อยเลยค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าเข้ามาแล้วนะคะมีแต่ของดึงดูดทั้งนั้นเลยนะคะสวยๆมากๆเลยเดี๋ยวลำดับต่อไปนะเมนพาพี่ๆมาดูบูธนะคะบูธต่อไปเลยก็คือบูธนี้จะเป็นศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรตินะคะก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของการเอ่อ พันธุ์ของใบหม่อนนะคะแล้วก็พันธุ์ของตัวไหมนั่นเองเนาะพี่ๆเนาะนะคะก็จะมีในเรื่องของการให้ความรู้นะคะต่างๆนานาของ เกี่ยวกับการทำผ้าเนาะนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะอุ้ยสองผืนนี้นะคะเป็นที่ประจักษ์มากๆเลยน้องเบนมองมาแต่ไกลก็ทราบเลยนะว่าของท่านใดนะคะ สองผืนนี้จะเป็นในเรื่องของการทอนะคะส่งปรับปรุงจากท่านอาจารย์สุรโชตินะคะ สุดท่านอาจารย์สุรโชติตามเจริญเนาะนะคะคือ ใหม่บ้านนะคะแล้วก็สีธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็มีผลงานมาให้ชมด้วยนะคะจะอยู่ในบูธของศูนย์หม่อนไหมนั่นเองนะคะ นี่เลยพี่ๆค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ พันธุ์อ่า อันนี้เลยนะคะพืชพันธุ์ที่ให้สีธรรมชาตินะคะพี่ๆนะคะแก่นแก่แลแก่นเขนะคะก็จะได้สีประมาณนี้นะคะส่วนประโหดได้สีออกสีประโหดนะคะสีมะพูดก็จะได้ออกเหลืองประมาณนี้เลยนะคะก็จะมีให้เราเห็นนะคะทุกอย่าง สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะพี่ๆดู นี่เลยนะคะตรงนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยพี่ๆ นี่นะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่าแบบ สีธรรมชาติให้ความงดงามได้ถึงเพียงนี้พี่ๆดูนะคะครับ สวยงามมากๆนะคะนี่เลย แค่เห็นก็มีความสุขแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูอะไรนะคะตามน้องมาเลยค่ะพี่ๆนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็บูธนี้ก็จะเป็นเรื่องของสำนักงานพัฒนาชุมชนของจังหวัดสุรินทร์เนาะพี่ๆเนาะก็มีผลงานนะคะจาก ชุมชนนะคะต่างๆของจังหวัดสุรินทร์นะคะนำมาจัดแสดงนะคะพี่ๆค่ะก็จะมีทั้งในเรื่องของโทนสีธรรมชาติสีเคมีต่างๆนานานะคะแล้วก็ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของสุรินทร์ก็มีมาให้เชยชมเช่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเบนพามาดูอะไรค่ะพี่ๆนะคะโซนข้างๆนี้เลยจะเป็นโซนในเรื่องของโซนผ้าไหมลายประจำอำเภอของจังหวัดสุรินทร์นะคะมีอำเภออะไรบ้างแล้วก็ลายแปลกตาอย่างไรบ้างฝากพี่ๆมาชมกันนะคะ นี่เลยนะคะอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะจะเป็นลายนี้นะคะเอกลักษณ์อย่างที่เห็นเลยพี่ๆดู <laughs> มีน้องช้างนะคะ อืมนะคะค่อนข้างสวยเลยนะคะแล้วก็อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะคะ หนีไม่พ้นเลยจริงๆในเรื่องของลวดลายโบราณลายตังกัวลายตังเกาะพี่พี่ดูนะคะเป็นผ้าไหมลาย ศรีนรินทร์นะคะดูใกล้ๆได้เลยค่ะนะคะ สวยมากๆนะคะพี่ๆค่ะ ฝั่งนี้นะคะผ้าไหมลายดอกคูณนะคะ จะเป็นลายประจำอำเภอบัวเชษนั่นเองเนาะนะคะ ก็คือในผืนผ้าจะเป็นในเรื่องของลายอ่าเป็นพวงดอกคูณเนาะนะคะ ส่วนในเรื่องของโทนสีก็แล้วแต่ว่าท่านใดนะคะ ช่างท่านไหนจะ adapt ในเรื่องของโทนสีออกมานั่นเองนะคะ ค่อนข้างสวยงามนะคะ อันนี้เป็นอำเภอลำดวนนะคะอำเภอลำดวนเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮลนะคะ จริงๆเหมือนอำเภอลำดวน มีลายเอกลักษณ์ประจำอำเภอของเขาอีกแบบหนึ่งไหมอันอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวต้องต้องสืบหาข้อมูลดูดีๆนะคะ เพราะว่าจริงๆโฮลจะเป็นอัตลักษณ์ของสุรินทร์ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ อันนี้เนาะนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะพี่ๆพนมดงรักค่ะนะคะ ลายกันเกลาพนมดงรักพี่ดูลายน่ารักมากเลยนะจริงๆสองคู่นี้น่าจะเป็นโทนสีธรรมชาติค่ะนะคะ ค่อนข้างลายน่ารักเลย นะคะ ถัดมาค่ะพี่ๆจะเป็นลายจากอำเภอกาบเชิงค่ะ เป็นลายขอลายขอโคมห้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าน่าจะเป็นตัว adapt มาจากลายโบราณค่อนข้างเยอะนะคะนะคะ เหมือนลายของอำเภออ่าของศรีนรินทร์นั่นเองเนาะนะคะแต่ก็จะเติมในเรื่องของความแหวกแนวเข้าไป ต่อไปค่ะนี่ลายนี้เลย จากอำเภอสังขะลายค่อนข้างสวยแปลกตามากๆพี่ๆดูนะคะเขาเรียกว่าลายสังเกียะนะคะคำว่าสังเกียะเป็นภาษาถิ่นเขมรเนาะนะคะ ที่ใช้เรียกอำเภอสังขะนั่นเองค่ะพี่ๆนะคะ ก็ค่อนข้างสวยแปลกตานะคะ มาดูถัดมานะคะพี่ๆเป็นลายอ่าเป็นลายดอกพิกุลนะคะ ตอนนี้ยังคงเป็นประจำอำเภอปราสาทอยู่นะพี่ๆนะคะ แต่จริงๆลายนี้เป็นอีกหนึ่งลายที่เป็นลายโบราณนะคะแล้วก็จัดอยู่ในลายอัตลักษณ์สุรินทร์ในตระกูลผ้าโฮลนะคะ ก็มาชมกันต่อไปนะคะพี่ๆนะคะ ต่อไปอำเภอท่าตูมนี้เลยนะคะ เป็นลายข้าวหลามค่ะพี่ๆลายนี้น้องเบนก็เห็นมาสักพักใหญ่แล้วแหละนะคะ ค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ ที่ชัดเจนนะคะ อัตลักษณ์จากข้าวหลามนะคะ นำรูปแบบของกระบอกไม้ไผ่มาออกแบบนะคะค่อนข้าง create นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆนะคะ ลายนี้จะเป็นลายประจำอำเภอศรีนรงค์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายศรีนรงค์นั่นเองเนาะนะคะ ก็จะมีความหมายต่างๆนั่นเองนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อ่านะคะ ต่อไปนะคะเป็น อำเภอจอมพระนะคะ ผ้าไหมลายจอมพระว้าวนะคะ ค่อนข้างที่จะ เก๋นะพี่ๆแต่จะอิงในเรื่องของลวดลายโบราณนะคะ ที่เป็นลายผ้าโฮลเข้ามาแซมเนาะพี่ๆเนาะแต่ว่าเหมือนมองมองดีๆก็คือ จะเป็นเหมือนมีองค์ปราสาทด้วยอันนี้นะคะ ค่อนข้าง ค่อนข้างเก๋นะคะ ของอำเภอจอมพระนะคะ ถัดมาค่ะอำเภอสำโรงทาบหนีไม่พ้นเลยในเรื่องของลายลูกแก้วยอมมะเกลือค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะค่อนข้างเด่นนะคะ ของอำเภอสำโรงทาบเลยนะคะ เป็นผ้าไหมมะเกลือนะคะ ลายลูกแก้วอันนี้เป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะของ อำเภอสำโรงทาบนะคะ มาอย่างยาวนานแล้ว ต่อไปค่ะ เป็นประจำอำเภอของน้องเองนะคะ เรียกว่าลาย ผ้าไหมลายห้าชนเผ่านั่นเองเนาะค่ะนะคะ ประจำอำเภอศรีขอรภูมิค่ะพี่ๆนะคะ ก็ในผืนผ้าจะมีเอกลักษณ์ค่อนข้างเด่นเลยนะคะ ลายประแจจีนนะคะ ลายบงกฎลายโคมห้านะคะ หรืออะไรลูกแก้วเนาะแล้วก็ลายหมากจับนะคะ แล้วก็ลายดาวผสมผสานรวมกันอยู่ในผืนผ้าผืนนี้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญก็คือน้องได้รับรางวัลชนะเลิศ เค บี โอ นะคะพี่ๆค่ะ จากลายนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นลายอำเภอโนนนารายณ์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายดอก ดอกระเวียงนะคะอืมอันนี้อันนี้เอาจริงๆน้องยังไม่เคยเห็น นะคะ มีแนวคิดทำผ้าไหมลายอัตลักษณ์เมื่อประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้งดงามยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีการประยุกต์ลวดลายอื่นๆนะคะ ใช้สีต่างๆเพื่อความสวยงามและเหมาะสมกับการใช้งานยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ถือได้ว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะเห็นผลงานที่ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ดูร่วมสมัยกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปเลยค่ะพี่ๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของลายดอกจานนะคะ ลายดอกจานเป็นไม้ประจำอำเภอ เอ่อสนมนั่นเองเนาะพี่ๆเนาะ ดอกจาน เก๋ อันนี้เก๋นะคะ ดูสวยดูเป็นพุ่มนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ชุมพลบุรีนะคะ เป็นลายพุ่มข้าวบินนะคะ วันนี้ก็นำเข้ามาให้ชมในเรื่องของงานผ้ายกนะคะ เพราะว่าแหล่งอำเภอชุมพลบุรีน่ะจะเป็นแหล่งที่ทอผ้ายกแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยพี่ๆค่ะนะคะ เยอะพอๆกับอำเภอขวาวศรีนครินทร์เลยเนาะที่เป็นยกตะกอนะคะ อันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ อำเภอต่อไปนะคะ น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นอำเภอรัตนบุรีค่ะพี่ๆนะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายรัตนบุรีนะคะอืมอันนี้เหมือนน้องเบนเคยเห็นผ่านตาอยู่นะ สวยนะนี่เลยนะคะ เหมือนลายหมีขอหมีขั้นเนาะแล้วก็มีมีดอกอยู่ตรงกลาง อันนี้ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ อย่างไรก็ตามพี่ๆค่ะท่านใดที่มีโอกาสได้แวะเวียนเข้ามาเนาะนะคะ วันที่ห้าถึงวันที่เก้านี้นะคะ กันยายนเนาะฝากพี่ๆแวะเวียนเข้ามาชมที่นี่ได้นะคะ ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ร้อนเลย เพราะว่าจัดอยู่ในโดมขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีห้องแอร์ด้วยนั่นเองค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องเบนพาไปดูบูธนะคะ ที่เป็นนิทรรศการอยู่ข้างในนะคะ เป็นเป็นงานมหกรรมไหมโลกเนาะซึ่งจะมีเอ่อทาง กัมพูชานะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ได้นำผ้าของทางโซนกัมพูชามาจัดแสดงด้วยเดี๋ยวน้องเบนพาไปดูดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างและสวยขนาดไหนตามมาเลยค่ะ ค่ะพี่ๆนะคะแล้วน้องเบนนะคะ ก็อยากจะบอกว่าโดมจะมีสองสองฝั่งนะคะ ซึ่งแบ่งแยกอย่างชัดเจนเลยนะคะ จะมีโดมฝั่งเอ่อ อาหารเนาะนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของ เอ่อผลิตภัณฑ์นะคะที่ ใช้ต่างๆเนาะพี่ๆเนาะก็มีอย่างมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่ เครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับก็มีนะคะ มาให้ชมนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของเครื่องประดับเงินแล้วก็ทองเหลืองนะคะหุ้มทอง อันเนี้ยค่อนข้างอร่ามนะคะ เข้ามาแล้วดูราศีจับมากๆ ค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็นี่เลยนะคะ ได้ของรางวัลนะคะ ไปฝากพี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นที่รัดซิ่นทองเหลืองนะคะ อยากจะบอกเลยค่ะว่าสวยมากนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ นี่เลยได้แหวนมาด้วยวงหนึ่งน่ารักมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูบูธถัดไปนะคะ ว่ามีอะไรสวยๆบ้างนะคะ ขอบคุณ ค่ะพี่ๆนะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะ จะเป็นโซนผ้าไหมนะคะ นี่เลย อยากจะบอกว่าผ้าไหมเนี่ยมาจัดบูธกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะพี่ๆแน่นอนเลยนะคะ ท่านใดหลงเข้ามาแล้วเนี่ยออกไปไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะนะคะ คุณพี่ต้อมผ้าไหมนะคะ ก็ มีจะเป็นงานโบราณนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ สวยมากเลยฝากบูธพี่ต้อมด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ ก็เข้ามาแล้วก็ แวะเวียนทักทายได้นะคะ จะเป็นเป็นผ้าจากไหนนะอ่าเผาศรีนรินทร์เนาะนะคะ เป็นจากอำเภอเผาศรีนรินทร์ค่อนข้าง จะเยอะนะคะ ค่อนข้างจะทั้งร้านเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวไปดูร้านอื่นๆกันต่อไปนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยนะพี่ๆร้านราวีนะคะ ฝั่งนี้ร้านมาจากอำเภออะไรคะ อ๋ออำเภอลำดวนนะคะ โอเค สวยมากเลยพี่ๆจะเน้นอ๋อเน้นสีธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะแวะเวียนมาดูได้เยอะๆเลยนะคะฝั่งถัดมาอันนี้จะเป็นแม่เจียนไหมไทยนะคะ <laughs> ร้านนี้นะคะ สุชาวดีผ้าไหมไทย ไม่เคยได้ยินเลยค่ะพี่ๆร้านนี้ ใช่ไหมคะอ๋อได้ยินอยู่นะใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของผ้าเอ่อ ผ้า อันดูซีมนะคะ ผ้ากระเนวนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังทำภารกิจเนาะนะ <laughs> อร่อยไหมคะ ขายดีไหม ขายดีไหม
ใครดี
อ๋อขายดีมาก
ใครดีกับน้องเบนเรียก
เสียดายเนาะน้องเบนไม่ได้มาออกบูธแข่งกับคุณแม่สุชาวดีนะคะ เสียดายจริงๆ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวพาพี่ๆเดินชมก่อนคุณแม่ทานข้าวก่อนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมาแวะมา
ได้ค่ะโอเคค่ะ
อุดหนุนนะคะ น้องเบนค่ะมีเบนิวเรานะ
โอเคโอ๊ยขายเองเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ โอเค ไว้เจอกันค่ะจ้านะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มทอผ้าไหมบ้านกันตรวจระมวลนะคะก็เป็นจากค่อนข้างออกชื่อ กันกันตรวจระมวล เจ้าของบูธอยู่ไหน นะคะอุ้ยทำไมสวยแท้คุณพี่น้องเบนไม่เคยเห็นโซนนี้เลยพญานาคสีธรรมชาติ เจ้าของบูธไม่อยู่นะ <laughs> ถือวิสาสะเข้ามาดูแล้วสวยมากเลยค่ะ พญานาคสีธรรมชาติเนี่ยเน้นยอมครั่งเลยยืนเป็นยืนขาว
น้องเบนตัวนี้
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ของคุณแม่เอง
มาจากไหนคะ
กระตรวจระบวนจากอำเภอปราสาท
กันตรวจระมวลอำเภอปราสาทนะคะพี่ๆสวยมากเนี่ย โอเคค่ะขายดิบขายดีนะคะ เดี๋ยวหนูขอเดินก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะเฮงๆปังๆค่ะ นะคะ อันนี้กลุ่มบ้านสวายนะคะ บ้านสวายก็จะเป็นในเรื่องของขึ้นชื่อในเรื่องของย้อมสีธรรมชาติอยู่แล้วเนาะพี่ๆนะคะ สวยมากเลยคลุมไหล่ ธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ เดินชมต่อเรื่อยๆเลยพี่ๆขาหยุดไม่ได้จริงๆ <laughs> หยุดนี่คือต้องเสียตังค์นะคะพี่ๆนะคะ พี่น้องเบนน่าจะแบบ เวลาแค่นี้น่าจะไม่พอจริงๆนะคะเนี่ย วิหางกระรอกสีชมพูต่อเชิงค่ะ เก๋มาก เก๋มากจริงๆนะคะ อุ้ยผ้าหมักโคลนนะคะเนี่ย หมักโคลนนี่สวยมากคุณพี่ดูแต่ละชิ้น นะคะ <laughs> พี่พี่ต้องมาแล้วแหละนะคะจะจะสวยขนาดนี้ ละลานตามากๆนะคะ เป็นค่อนข้างเป็นกลุ่มที่แบบบางกลุ่มนะเบนก็จะไม่ค่อยรู้จักนะพี่ๆนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มโอท็อปของสุรินทร์ นะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ วันนี้มาเป็นกำลังใจอย่างเดียว <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปพี่ไปดูผ้าผ้าตะบองนะคะ หรือว่าผ้าจากประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศกัมพูชาเนาะพี่เนาะตามมาเลยค่ะ ค่ะพี่ๆนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเป็นพามาดูโซนของ ผ้าไหมนะคะผ้าตะบองนะคะ ผ้าไหมจากกัมพูชานะคะ อ๋ออยู่โซนนี้นี่เองนะคะ ก็ <laughs> เดินวนหาตั้งนานนะคะอุ้ยสวยมากเลยค่ะพี่ๆนะคะ สวยมาก โซนนี้น่าจะเป็นสีธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวยมาก อันนี้ลายอะไรคะ
อันนี้ชุมชนโมกีทางเสียมเรียบ
อ๋อผ้ามาจากเสียมเรียบนะคะท่านี้
เม่ จ้า
กัมพูชา บนเม็ดบ่จ้ะ
จ้า
สีธรรมชาติ สวยมากเลยค่ะคุณพี่นะคะ รับหิ้วได้ไหมพี่พี่ราคาอะไรแบบ อืเป็นผ้าสามตะกอนะคะ พี่พี่เป็นผ้าสามตะกอนะ แต่ว่าเป็นการย้อมสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแค่ลายสวยมากเลย นะคะ น่าจะเป็นชุดที่แบบเป็นเซ็ตที่แบบไม่ได้ตัดแบ่งเนาะอันนี้ได้ได้แต่พามาชมจริงๆนะพี่ๆนะคะ โดยที่เนี้ย อ๋อโดยที่เนี้ยซีธรรมมาเจียตังอ๋อ อ๋อกี่ปูเองกี่แบงเอง
ตั้งใจ
ออดแบงนะคะโอ้โหต้องต้องต้องซื้อทั้งสี่เม็ดนะพี่พี่แต่น้องก็ยังมองว่าแบบคุ้มมากเลยเป็นเนื้อผ้าที่แบบ สวยจริงๆ อันนี้ต้องได้สัมผัสนะคะผ้าค่อนข้างสวยแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ย
โบราณ
จัดเต็มมากนะคะ ใช่โบราณจริง ๆ เลยค่ะพี่พี่อุ้ยได้แต่มาชมเนาะพี่พี่เนาะ โอเค อันนี้จะเป็นสามตะกอทั้งหมดเลยใช่ไหมจ๊ะ
ซ้ำตะกอ
สามตะกอ ดอ
มีบิดาด้วย
มีปีดานด้วยนะคะไหน แจะยังมือ จ้ะ
อันนี้อะไร เอาบางโอนหรือ
จะเอาบางโอนสุรินทร์เอาบางโอนประเทศซีมือ อุ้ยมีหน้านาง โอ้ยละออนะ เป็นปีดานนะคะพี่พี่ดูรายละเอียดนะคะค่อนข้างแบบจริงๆเลยนะคะไหมนี้คือเส้นเล็กมากนะคะ ไหมดูเนียนละเอียดมากนะคะเป็นผ้าสามตะกอนะพี่พี่ อืมแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นผ้าปีดาน มาชุดนี้ปลาดมจ้ะ มาชุดนี้ปลาดม
อันนี้เอ่อผมเป็นร้อยห้าสิบดอลลาร์
จ้ะ
ពីរម៉ែត្រ
ปีหมื่น
វា ត្រូវទេ លុយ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 ស្តាងស្តាងថៃ
จ้ะ
ពីរម៉ឺន
อ๋อ ปีหมื่นประโมยเปื้อนปีรวยห้าสิบบาทนะคะสองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่พี่ แปลแปลเองก็งงเองแล้วนะคะโอเคแต่ว่า คุ้มจึงจริงๆนะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะพี่พี่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ๆนะคะก็ตอนนี้นี่พาพี่ๆมาดูในเรื่องของผ้าอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นโทนแบบสมปักปูมโบราณเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นไหมบ้านสองบัวแทนกุ้งยืมแล้วก็จะเป็นการย้อมสีธรรมชาตินะคะ หนึ่งคูณสองเมตรชุดนี้ค่ะพี่ๆ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทนี่นะคะ สวยมากเลยพี่รับนิ้วได้ได้ แต่ว่างานมีถึงแค่วันที่อ่าเก้านะคะกันยานี้เท่านั้นนะคะพี่พี่ขาก็ฝากเลยนะ สวยมากพี่ดู เนี่ยเนี่ยค่ะในถ้าเป็นแบบชุดผ้าธรรมดาก็ ก็จะเป็นขายเป็นยกชุดนะเขาจะไม่ตัดแบ่งนะพี่พี่เนี่ย นะคะจะเป็นลายผ้าแบบโบราณนะคะตามวรรณคดีของเขาเลยเขาบอกว่าเป็นลายดอกไม้ที่อยู่ในนครวัดนครธมนั่นเองเนาะนะคะ สวยมากเลยนะพี่ สนใจสักชุดได้นะคะแจ้งน้องได้นะงานนี้ถึงแค่วันที่เก้านี้เท่านั้นค่ะนะคะนี่เลยลายที่ดูลายดูจะแบบค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะลายเนี้ยนะคะถ้าชาวบ้านสุรินทร์เราจะเรียกลายผืนว่าลายรันยูธมนะคะระยะใหญ่หรือว่ารันยูธมนะ น่าเก็บสักผืนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่นี่ ชุดนี้ค่ะ
จับมือนะ
นะคะ โอ้ยมีลายประโบรด้วยเนี่ยค่ะพี่พี่ คาโบนะคะ แต่ไม่รู้ว่าบ้านเขาจะเรียกว่าอะไรนะ กลิ่นแบบ เก่าเก็บอยู่นะ กลิ่นเกระเกระเก่าเก็บแบบตั้งได้แบบนี้พี่ๆนะคะ สวยมากนะคะละลานตา แต่ว่าถ้าเป็นเซตแบบนี้จะค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวเชียวนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของ ตรงคุณค่าเนี่ยก็ ก็ถือได้ว่ายืนหนึ่งนะคะ อุ้ยลายดอกไม้น่ารักมากเลยพี่ๆดู อันนี้จะเป็นด้านหลังของผ้านะเขาจะพับสีจริงอยู่ไว้อยู่ด้านในนะพี่ๆ นี่ค่ะ สวยมาก โอเคเนาะนะคะ เดี๋ยวน่าจะได้หยิบจับไปเป็นของสะสมสักชิ้นสองชิ้นเนาะพี่ๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องเบนพาไปดูบูธถัดไปต่อนะพี่ๆนะคะ ไปดูกันเลยไปดูกันเลยค่ะ ค่ะพี่ๆนะคะ แล้วก็เดินมาถึงนะคะบูธสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า บูธของ อ่าผ้าไหมอาบโคลนดอกบัวนะคะ ของบูธป้าสมใจนั่นเองเนาะนะคะบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเองขออนุญาตแวะเวียนทักทายหน่อยนะคะ คนค่อนข้างเยอะนะพี่ๆนะคะ รีบมานะคะอุ้ยสวยมาก ขออนุญาตเข้าไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นพันธุ์สีธรรมชาติของเขาเลยนะพี่ๆนะคะ สีสีธรรมชาติไม้เก้ามงคลนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ ขอแวะเวียนเชิญเอ่อเชิญชมนะคะ สวยมากนะคะ อุ้ยสต็อกแน่นมาก ตกใจใช่ไหมคะขายดิบขายดีไหมคะ ใช่ไหมสวยมากเลย มีอะไรราคาส่งให้แบบแฟนพี่ๆแฟนเพจราคาเบาๆ <laughs> เบานะคะ พี่ๆบอกเลยนะคะ ว่าเลอค่าสุดๆแหละบูธนี้เนี่ยนะคะ โอ้สวยมากดูสิคะ เป็นสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอ๊ะอันนี้เป็นลายขอหรือเปล่า ใช่ไหมอ๋อลายขอประจำปีนี้นั่นเองนะพี่ๆนะคะ
อันนี้เอาส่งไงแล้วผ่านอยู่แล้วผ่านส่งสองคืนก็ได้ผ่านไปสอง
อืม ส่งประกวดนะคะ ใช่นะคะ ดู
อันนี้สิบผืนใช่ไหมเก่งมาก
ใช่เอาเอาอะไรมาไม่ผ่านพี่ๆนะคะ ใช่ไหมสวยมากนะคะ อย่างไรก็ตามฝากแวะเวียนมาชมกันได้เลยค่ะพี่ๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นบูธของคุณแม่สมใจจำปาทองนะคะ เป็นสีธรรมชาติแท้นะคะเอ่อจาก ไม้เก้ามงคลเนาะนะคะ คือผลงานค่อนข้างประจักษ์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆเลยพี่ๆเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ น้องช้างก็ดูแบบน่ารักเลยอ่ะ
อ่านั่นแหละอะไรนะคำขวัญ เนี่ยออกมาใหม่เลย
อ๋อ คำขวัญของสุรินทร์อ๋อเป็นผืนผ้าด้วยพี่ๆค่ะ เลอค่าสุดๆอันไหนแนะนำขอขอแนะนำปิดคลิปหน่อยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะพี่ๆนะคะ เป็นผ้าลายคำขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวานอยู่ตรงไหนคะ
ภาษาหวานนี่เหมือนมาก
ผักกาดหวาน โอ้ ข้าวสารหอม
ข้าวสาร
โอ้โหพร้อมวัฒนธรรม
งามพร้อมวัฒนธรรมคือมีสกวร์เนาะมีประสาทเลย
นะคะมีสกัวร์มีปราสาท สกัวร์คือ กลอง อ๋อ งามพร้อมวัฒนธรรมนั่นเอง โอเคค่ะ จบปิ๊งนะคะ พี่ๆคะฝากไว้อีกหนึ่งชิ้นงานนะคะสำหรับลายผ้าประจำลายผ้าคำขวัญนะคะ ประจำประจำจังหวัดสุรินทร์นั่นเองเนาะน่ารักอ่ะอันเนี้ยนะคะ จริงๆนะคะถ้าไหนได้มีโอกาสไปเรียนมาชมนะคะ อยากจะฝากไว้เลยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะ อยากให้พี่ๆมาเยี่ยมชมที่บูธนี้เนาะพี่ๆเนาะนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเบนจะต้องขอตัวลาพี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆค่ะขอบพระคุณค่ะ